เดี๋ยววันนี้ ผมจะพาทุกคนมาดูการวางบันไดนะครับผม วางบันไดอ่าสำเร็จนะครับ ว่าจะวางอะไรยังไงนะครับผมโอเคเดี๋ยวไปดูกัน สวัสดีครับผมอยู่กับผมนะครับจ้ำจอจ้ำเจี๊ยวจ๊าวก็วันนี้ ก็ ผมก็อยู่หน้างานอีกแล้วนะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมจะพามาดูการวางบันไดนะครับผมว่า จะวางอะไรยังไงนะครับผมซึ่ง บันไดก็จะเป็นบันได สำเร็จมานะครับผมซึ่งก็มายกวางก็เหมือนแผ่นนะครับและนี่นะครับผม นี่กำลังยกมาเลยนะครับผมทุกคน ตรงนี้จะเป็นบ่า นะครับผมตรงนี้จะเป็นบ่าสำหรับไว้ให้บันไดเทิร์นนะครับผม ก็ตรงนี้จะเป็นช่องบันไดนะทุกคน นี่ อ่าบ้านแต่ละไทยนะครับผมแต่ละขนาด ช่องบันไดจะไม่เหมือนกันนะครับผมเพราะว่าบางทีห้องน้ำจะมาอยู่อ่าช่วงด้านหน้านะครับผมแล้วก็แต่อันเนี้ยที่ที่จะถ่ายให้ดูห้องน้ำจะดูด้านหลังนะครับผม ก็ตรงนี้จะเป็นบันไดอ่าขึ้น ขึ้นไปตรงชานพักนะครับผมแล้วตรงนี้ อ่าตรงลงรถเนี่ยจะเป็นจากชานพักขึ้นชั้นสองนะครับผมทุกคนโอเคเดี๋ยวเราไปดูวิธีการหย่อนเลยนะครับผมนี่ก็ยกบันไดมาแล้ว นี่ครับผมก็ ต้องใช้ความ ระมัดระวังหน่อยนะครับผม ก็ต้อง อ่า safety ตัวเองนะครับผม นี่ นี่นะครับผม เบรหน่อยเบรหน่อย นี่ อ่าช่องตรงนี้นะครับผม อ่าอย่างอย่างช่องหนึ่งเมตรนะครับผมบันไดเขาก็จะเผื่อมาให้ประมาณสองเซนนะครับผม
ฝั่งนู้นดีกว่า
อ่าอย่างช่องหนึ่งเมตรนะครับผมบันไดที่เขาทำมาก็จะประมาณเก้าสิบแปดเซนนะครับผมซึ่งจะให้อ่ามีแก็บ ให้มันลงสะดวกสะดวกนะครับผม นี่นะครับดูดูดู อ่าดูนะครับผมก็จะลงลงมาเลยนะครับผม นี่
เออ
ก็จะลงแบบง่ายดายเลยนะทุกคน
ไป
อ่าก็ วางเสร็จเรียบร้อยนะครับผม ต่อไป เราก็จะมา
เอาฝั่งนี้
เช็คระดับนะครับผม ซึ่งจะมีเส้นออฟเมตรไว้นะครับ ก็ นี่นะครับผมถ้าเกิดว่ามันต่ำก็จะชิมขึ้นแต่ถ้าเกิดมันสูงเราก็จะ
คิดเหรอนู่นอ่ะ
แยกพื้นลงไปนะครับผมแล้วถ้าเกิดมันเอียงซ้ายขวา อ่าเราก็จะต้องทำให้มันได้ระดับนะครับผมแต่ตรงบ่าตรงนู้นนะครับผมด้านในที่ผมให้ดูเมื่อตะกี้นี้คือระดับ จะได้อยู่แล้วนะครับผมแล้วเราก็จะมาเช็คตรงขั้นล่างอีกทีนึงนะครับว่า อ่ามันสูงไปไหมมันต่ำไปไหมหรือว่ามันเอียงซ้ายเอียงขวานะครับผมเอียงซ้ายเอียงขวาก็จะใช้ระดับน้ำนะครับผม ส่วนระดับนี้ก็จะเช็คระดับนี่นะครับผมเช็คกับระดับออฟเมตรนะครับ อ่า ก็
ฝั่งนี้ยังลอย
ประมาณนี้นะครับผมสำหรับตัวแรกนะครับก็ ไม่ยากนะครับผมก็ไม่ยากเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดว่า อ่านอกจาก บันไดนะครับผมมันมาอ้วนพอนึกออกไหมครับ บันไดที่เขาเทมาเนี่ยบางทีถ้าเขาถ้าเกิดเขาปาดปูนมาเอ่อเกินเก้าสิบแปด นะครับผมอย่างอย่างปาดมาสัก อ่าเก้าสิบเก้าครึ่งหรือหนึ่งเมตรอะไรประมาณนี้นะครับผมพอดีกับช่องเนี้ยนั่นแหละครับคือปัญหามันจะลงยากทันทีนะครับผม เราก็ต้องมา อ่าสกัด ขอบบันไดออกหน่อยนะครับผมซึ่ง บางทีอ่ะมันก็มีบ้างนะครับผมที่จะแบบเกินเกินมาอะไรเงี้ยแต่ก็ส่วนน้อยนะครับส่วนมากก็จะพอดีนะครับผม นี่
ยันมาอันนี้นะสนิทปะ
หน่อยได้ป่ะ
นี่นะครับผม ก็ฝั่งนี้ก็จะประมาณเซนหนึ่งฝั่งนี้ก็จะเซนหนึ่ง นี่ด้านบนนะครับผม
อีกอีก
ยันล่างเปล่า
อีกแล้วบ้างอ๋อ
น่ายันล่าง
ด้านบนก็คือจะเอาไปชนกับอ่า ผนังนะครับผมด้านหน้าเลยนะครับ โอเค นี่นะครับผม ระดับซ้ายขวา ก็คือได้นะครับทุกคน แล้วก็ระดับอ่า ระดับนี้ก็ได้แล้วก็เสร็จ เราก็จะปลดนะครับผมไปเอา ตัวต่อไปมานะครับผมซึ่ง จะเป็นจากอาชั้นพักขึ้นชั้นสองนะครับผม นี่ก็จะมีอีกตัวหนึ่ง แล้วก็จะมี เขาเรียกอะไรชานพักนั่นแหละนะครับผมอีกสองชิ้นเล็กๆนะครับ ระหว่างระหว่างตรงเนี้ย นะครับผมแต่ตรงนี้เราจะใส่ที่หลังนะครับผมเดี๋ยวจะใส่ จะใส่ตัวใหญ่ก่อน นี่นะครับผมคือความสะดวกสบายของ อ่า ชิ้นงานที่มันสำเร็จรูปมานะครับผมก็แค่จับมาวางวางให้ เข้าที่เข้าทางให้ได้ระยะได้ระดับ ก็จะ จบเลยนะครับผม ก็แค่มาเก็บปูนนิดๆหน่อยๆไม่เหมือนบันไดที่ต้องมาเทหน้างานนะครับผมต้องมาเข้าแบบต้องมา สานเหล็กต้องมานู่นนี่นั่นซึ่ง วุ่นวายนะครับผม มาเป็นแบบนี้ก็สะดวกสบาย กับ อ่าคนติดตั้งนะครับผม <laughs> ซึ่งแบบนี้นะครับผมก็คือจะมีแบบเหล็กนะครับเอาแบบมาประกบเสร็จปุ๊บ แล้วก็ อ่า ทำเหล็กนะครับผมคือเชื่อมเหล็กเชื่อมอะไรต่ออะไร ที่เป็นโครงสร้างของของของบันไดครับผมก็คือหย่อนลงไปในแบบแล้วก็เอาปูนเท จบครับผมพอแห้งปุ๊บก็แกะแบบ แล้วก็ยกมาติดตั้งง่ายนะครับผม ไม่ต้องมัวมา อ่าทำที่หน้างานนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปดูตัวที่สองกันนะครับผม นี่นะครับผม ก็กำลังมานะครับ พอวางเสร็จแล้วนะครับผมเราก็จะมาเชื่อมยึดนะครับ นี่เขาจะฝังเพจมาให้จะมียึด ด้านล่างด้านบนนะครับผมนี่ด้านบน ซ้ายขวาจะมีหมดเลยนะทุกคน นี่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 ตอนนี้กำลังมาแล้ว ก็ ไม่ยากนะครับผมสำหรับ การติดตั้ง เพราะว่า เพราะว่าอะไรทำไมถึงไม่ยากเพราะว่า <laughs> คนช่างที่ติดตั้งเนี่ยคือเขาทำเป็นกันหมดแล้วนะครับผมมันเลยไม่ยากแต่ถ้าเกิดไม่เป็นมันก็จะยากครับผม
โอ้ let's no
ส่วน บันไดชั้นบนนี่นะครับผมมันก็จะ
แยกนี่ได้ไหมแยกนี่เนี่ย
ง่ายกว่าชั้นล่างหน่อยนะครับผมเพราะว่า เรื่องระดับเรื่องอะไรตรงเนี้ย มันมันจะเซตไว้ ถูกเซตไว้โดยอัตโนมัติแล้วนะครับผมซึ่งนี่ตรงนี้เป็นบ่าคาน มันก็จะมีระดับมาให้อยู่แล้วนะครับผมพอเราวางคานเสร็จก็เหมือนเราเซตระดับบันไดในตัว ส่วนข้างบน มันก็จะวางกับบนหลังแผ่นนะครับผมมันก็ได้ระดับอยู่แล้วนะครับ ที่ จะต้องมางัด ต้องมาจัดต้องมาอะไรก็คือระยะนะครับผมซึ่งบันได
ติ่งนี่นะนะนะ
อันเนี้ย มันจะต้องเสมอกับนี่นะครับ ตอนนี้ก็จะทำการงัดโดยใช้แฉลงนะครับผม งัดให้มันเสมอขอบนี่นะครับผมเพราะว่าขอบนี่ อ่ามันก็จะมีระยะของมันอยู่นะครับผมซึ่ง มันก็จะพอดีกับบันไดนะครับ มันจะ ไม่มีเหลื่อมออกมาหรือว่าหมุบเข้าไปนะครับผม นี่นะครับ
อีกอีก
นี่ก็งัดงัดงัดเข้าไปนะครับผม ติด
ลงนั่งนั่งอย่างนั่งเดี๋ยวนะ เดี๋ยว
นี่นะครับผมทุกคน มันก็จะได้โดยปฏิยายนะครับผมนี่ ก็คือฝั่งนู้นก็จะมีเป็นคานนะครับผมล็อกไว้แล้ว ซึ่งระยะความกว้างของช่องบันไดเราก็จะ วัดไว้ตั้งแต่วางคานแล้วนะครับผม วางง่ายๆนะครับผมเดี๋ยวต่อไปก็จะมา วางตัวชานพักนะครับผมชานพักก็จะเป็นสองชิ้นนะครับ ก็แล้วแต่แล้วแต่ ขนาดนะครับผมบาง บาง บางไทบางหลังนะครับผมขนาดมันก็จะเล็ก ไม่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 ใช่ขนาดเล็กหรอกครับคืออย่างไงอะ แล้วแต่เขาจะออกแบบบันไดมานะครับผมบางทีมันก็จะเป็นชิ้นเดียวเลยนะครับซึ่ง พอขึ้นชั้นนี้ไปปุ๊บมันก็จะเป็นชานพักแล้วก็วนขึ้นไป แต่อันนี้จะเป็นสองชิ้นนะครับผมสองชิ้นยังไงเดี๋ยวดูกันนะครับผม กำลังยกมานะครับ
โอเคป่ะ
ทุกคนชิ้นต่อไปของเราก็มาแล้วนะครับผม
ลงเลย
นี่
เฮ้ยเย็นเลย
นี่ครับผม
เว้ยลง ลง
อันจะเรียกผมดันอันนี้อยู่
เดี๋ยว หายติดอะไรอีกอ่ะ
อ้าว
เดี๋ยวใจเย็นพี่ใจเย็น
ติดติดติด
ขึ้นหน่อยขึ้นหน่อยขึ้นหน่อย
เนี่ยบิดนิดเดียว
เหล็กว่า ไม่พอนะ
อุ่นน่ะอุ่นน่ะ
ติดเปล่าติด นี่นะครับผม ก็คืออย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้ถ้าเกิดมันมีปัญหานิดหน่อยนะผมหรือว่าเขาเท มากว้างเกินหรือ อาจจะแบบแตกหรือด้วยสาเหตุอะไรก็
เป็นแค่
แล้วแต่นะครับผมคือที่มันทำให้กว้างขึ้นอ่ะมันก็จะลงไม่ได้ เราก็ต้องมาสกัดออกนิดหน่อยนะครับผมเพื่อให้มันลงได้นะครับผมโอเคเดี๋ยวผมจะให้ช่างเขาสกัดไปก่อนนะครับตอนนี้ก็ลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมดู
ปั้นยัง
ก็คือมันจะพอดีกันหมดเลยนะครับผมมันก็จะสอดเข้าไปใต้คานหน่อยนึงนะครับ ตามเหลี่ยมตามมุมมันก็จะพอดีเลยนะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่เราสกัดทิ้งไปเมื่อกี้นะครับผม ซึ่งมัน ติดนะครับผม นี่เราก็จะมีอ่าอีกตัวหนึ่งนะครับผมเป็นชานพักอีกตัวหนึ่ง ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเล็กกว่าตัวที่เราใส่ไปเมื่อกี้นะครับผม นี่นะครับผม
เนี่ย เดี๋ยวลงเลย เอากี่ตาแค่นี้เอง
อ่า เป็นไงครับผมทุกคนเหลี่ยมตรงนี้ก็จะเสมอกันหมดนะครับผม ดู ก็จะมีที่ให้เชื่อมนะครับผมล็อก ไว้ทั้งหมดเลยนะครับผมนู่นนู่น ก็คือจะล็อกได้ทั้งหมดเลย ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมบันได นี่นะครับผมก็เสร็จเรียบร้อย แหมขึ้นมานะครับผมปึ๊บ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  แล้วขึ้นชั้นสองนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับการวางบันไดนะครับ ก็ ไม่ยากนะครับผม ก็ไม่ยากไม่ง่ายนะครับผม ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผม ก็ จะประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น ใต้บันไดนะครับผม อ่าใต้บันได ก็ใครนะครับผม อยากให้ผมทำคลิปอะไรเกี่ยวกับงาน precast ก็แนะนำกันเข้ามาได้นะครับผม คอมเมนต์พูดคุยกันเข้ามาได้นะครับผม แล้วก็อย่าลืมนะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้นะครับผม แล้วก็ สามารถแชร์ไปให้ อ่า คนที่ อยากรู้เกี่ยวกับบ้าน precast ดูได้นะครับผม สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผม ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า อยากให้อย่าลืมนะครับ อยากให้ผมทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะครับผมเกี่ยวกับงาน precast ถ้าอะไรผมรู้ผมทำได้ ผมก็จะทำให้ดูนะครับผม ผมดีใจมากเลยนะครับผมที่ทุกคนดูคลิปวิดีโอนี้จนจบนะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ